เรากลับดีกว่า แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณกำลังใจของพ่อแม่พี่น้องบ้านเราทุกท่านนะคะ จากขึ้นมาใส่กระตาเต็มหามาซอยกันดอกงามหอยอัปรีดอกไม้ยังแลกันคงแก้มอย่างดีและแสบดีของพี่ไทย ตะเวนใกล้บ่ายบ่เป็นได้ดอกสอดตำตรงอ่อนแอวเสียแก้มดอกสอดสาวหน่อยยังหาทั้งหมด ที่หอยแล้วที่ยอดมา มาเสิร์ฟที่หอยที่มันห้องเธอบอกกัน เสียงเพลง มวนแค่นาให้หาสุขสันต์ หอยปากแก้ม เข้าใจ แสบทั้งมันต้อยซอยหอย แสบทั้งมันต้อยซอยหอย ลาให้อายแต่งจัง เอาเว้นคำคอยจังคอยถอยเดินทาง เมื่อทางมีโอกาสนี้บอกนะ แล้วน้องสิมาช่วยอาย อ้าวมามามา ขอให้โลกหันมาสุขุสุขคนแท้ๆเลย อีกรอบหนึ่งแล้ว ตะเวนใกล้บ่ายบ่เป็นได้ดอกสอดตำตรงอ่อนแอวเสียแก้มดอกสอดสาวหน่อยยังหาทั้งหมด ที่หอยแล้วที่ย่อย ที่มาริมาเสิร์ฟที่หอยที่มันหัวในเงาของยังเคียง ฟังสำเนียงเสียงเพลงบ้านเรา มวนกันนาให้หาสุขสันต์หอยปากแก้มเข้าใจ ทั้งแสบทั้งมันต้อยซอยหอย ทั้งแสบทั้งมันต้อยซอยหอย ลาให้อายแต่งทาง ตะเวนคำคอยจังคอยถอยเดินทาง เมื่อหากมีโอกาสทิ้งบอกนะ แล้วน้องสิมาช่วยอาย แล้วน้องสิมา มาหยังจ้า ช่วยอายจีหอย เบิ่งดีๆเด้อบ่ได้กินเด้อข้าแต่กินเหล้านะ <laughs> ขอบคุณมากนะคะ วันนี้ก่อนอื่นต้องขอบคุณงานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยนะคะ ก็ขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ ที่วันนี้ให้โอกาสต่ายอรทัยโชว์นะคะ ทั้งต่ายด้วยอาจารย์นักดนตรีทุกท่านนะคะ แล้วก็แดนเซอร์ทุกคนในวันนี้ทีมงานทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะ ดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆนะคะ ที่วันนี้ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างความสุขให้กับพี่น้องบ้านเฮาที่มาเที่ยวงานนะคะ ขอบคุณไปถึงบริษัทแกรมมี่โกลด์นะคะ ขอบคุณครูสลาคุณวุฒิครูเพลงทุกท่าน อาจารย์ดนตรีทุกคนนะคะ ที่ดูแลเส้นทางเดินของต่ายงดงามมาจนถึงวันนี้ด้วยนะคะ แล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์นักดนตรีของเราทุกท่านเลยนะคะ ขอบคุณมิสเตอร์บอย แดนเซอร์ ขอขอบคุณนักดนตรีอยู่แดนเซอร์อย่าเพิ่งสิ
ออกหน้าเยอะ
แดนเซอร์อาจารย์ดนตรีเราไม่ได้เกิดเลยเนี่ย <laughs> แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณทีมงานที่ทำหน้าที่อย่างเต็มที่ทุกคนนะคะ ขอบคุณแดนเซอร์หนุ่มหล่อสาวสวย ยันเป็นพวกเกิด ใส่ไปใส่ไป ทำไมดีดอยู่คนเดียวเนี่ย มาด้วยกันไหมเนี่ย เรากลับดีกว่า แล้ววันนี้นะคะต้องขอบคุณกำลังใจของพ่อแม่พี่น้องบ้านเราทุกท่านนะคะ ทุกภาคเลยที่ว่าเป็นกำลังใจให้ในวันนี้นะคะ และก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮานะคะ ที่ยังคงเป็นกำลังใจให้อบอุ่นเสมอมาเลยนะคะหวังใจว่าโอกาสหน้านะคะ ต่ายและทีมงานคงจะได้มีโอกาสมาเป็นกำลังใจให้พี่น้องบ้านเฮากลับมาที่ยิ่งใหญ่อย่างเช่นมื้อนี้อีกในโอกาสหน้านะคะสำหรับค่ำคืนนี้อวยพรให้ทุกท่านอยู่ดีมีแห้งสุขภาพร่างกายแข็งแรงต่ายและทีมงานขออนุญาต ร่ำลาไปเพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่ชายไปโดนตัวไหนมานะครับ ทำไมดีจังเลย แรงดีจริงๆ นะครับ นี่คือคอนเสิร์ตนะครับ และความสุข วันนี้ครับต้องขอ
อันนี้คือนะครับพี่น้อง จบไปแล้วนะครับ สำหรับงานโชว์คอนเสิร์ตต่ายอรทัยเต็มวงนะครับ พี่น้องคนอีสานแห่มาเบิ่งกันเต็มเลยนะครับ ทั้งคนอีสานทั้งคนไทยแหละนะครับพี่น้อง เต็มเลยนะครับที่ว่ามาเบิ่งนะครับ เพราะว่าดนตรีอีสานมานะครับ ก็ทำให้เวทีคึกคักนะครับพี่น้อง คึกคักครึกครื้น แทบไม่อยากกลับพู้นแหล้วนะครับ ไผก็ยังบ่อยากอิ่มนะครับพี่น้อง อันนี้คือบ่าวกิแหล่งอยู่ในงานนะครับ เที่ยวเมืองไทยนะครับ ครั้งที่ 42 ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ คนหลายหลายนะครับพี่น้อง สำหรับมางานวันนี้นะครับ
วงไดซ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณมิ้น อัปโป อเล็ก และเฟรม จะ
เบิ่งครับพี่น้อง
ไปเที่ยวชมงานทั้งหมด 9 โซนค่ะ
และยังมาฟัง
อันนี้คืองานเที่ยวเมืองไทยนะครับ ที่ว่าเพิ่นจัดขึ้นนะครับ ครั้งที่ 42 งานยิ่งใหญ่มากนะครับ กลางลานแห่งนี้นะครับ กะสิโชว์นะครับพี่น้อง
มาในงานนี้ครบทุกรสชาติแน่นอนครับ
ศิลปะวัฒนธรรมของแต่ละภาคนะครับ ซึ่งประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ว่าใหญ่มากนะครับพี่น้อง ผืนแผ่นดินใหญ่ก็ทำให้มีสี่ภาคนะครับ ก็มีภาคกลาง ภาคอีสาน ภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะเวนออกนะครับ ภาคใต้นะครับ โอ้ย เว้าผิดนะครับ
ได้มาสัมผัสทุกความสุขความ
มีภาคกลาง ภาคอีสานนะครับ แล้วก็ภาคเหนือ แล้วก็มีภาคใต้พร้อมนะครับ หลายภาค สี่ภาคหรือห้าภาคครับพี่น้อง บาดนี้ เว้าไปเว้ามาก็งงละบาดนี้ สำหรับงานนะครับ เพิ่นก็ใกล้สิจบลงแล้วครับ สำหรับค่ำคืนนี้ มื้ออื่นมีอีกนะครับพี่น้อง วันอาทิตย์มื้อสุดท้ายนะครับ อันนี้คืองานศิลปะภาคอีสาน ถือว่าสวยมากๆ นะครับ สวยนะครับ บั้งไฟตะไลใหญ่เลยนะครับ อันนี้ครับพี่น้อง สวยครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ บ่าวกิแหล่งขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง มื้อหน้าจั่งพ้อกันใหม่ บ่าวกิแหล่งสิอัปเดตให้ใหม่นะครับ ถ้าชื่นชอบในคลิปก็อย่าลืมพี่น้องกดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งได้หาเลาะเที่ยวถ่ายสถานที่ใหม่ๆ ให้พี่น้องได้รับชมนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ